คนแบบไหนที่เทวดาจะเมตตารักใคร่ มาดูลักษณะของบุคคล10จำพวก ที่เทวดาอวยชัยให้พร อยากให้เทวดารักษาคุ้มครองจงทำตามนี้ มีความเชื่อมาว่า ผู้ประพฤติปฏิบัติตน อยู่ในศีลธรรม มีความเกรงกลัวต่อบาป และอายต่อบาป มีความกตัญญู เมื่อตายไปแล้วจะเกิดเป็นเทวดา อาศัยอยู่บนวิมานในแดนสวรรค์ มีกายทิพย์อันสวยงาม มีอายุยาวนาน ทำให้เทวดา เป็นสัญลักษณ์ของการประกอบคุณงามความดี จึงไม่แปลกที่มนุษย์จะเคารพนอบน้อมแก่เหล่าเทวดา แต่ขณะเดียวกัน เทวดาก็เคารพสรรเสริญมนุษย์ด้วยเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นมนุษย์ที่ประกอบความดี มีศีลมีความกตัญญู คนแบบไหนที่เทวดาจะเมตตารักใคร่ มาดูของบุคคล10จำพวก ที่เทวดาอวยพร อยากให้เทวดารักษาคุ้มครอง ทำตามนี้ ใจความตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ครั้งหนึ่งสมเด็จพระอมรินทราธิราชเจ้า ได้เสด็จออกจากวิมานไปสู่สวนอุทยาน แล้วจึงยกพระหัตถ์ขึ้นนมัสการทิศทั้ง10ทิศ ครั้งนี้พระมาตลีเทพบุตร จึงทูลถามว่าพระองค์ทรงนมัสการทิศทั้ง10นั้น ด้วยเหตุผลอย่างไรเล่า ครั้งนั้นสมเด็จพระอมรินทราธิราช จึงตรัสบอกแก่พระมาตลีว่า ดูก่อนมาตลี เรานมัสการซึ่งคน10จำพวก คือ 1. คนที่มีศรัทธาทำบุญ ตักบาตรถวายปัจจัยสี่แก่ท่านผู้มีศีลธรรม 2. คนที่รักษาความสุจริตทั้งสามคือกายสุจริต วาจาสุจริต และใจสุจริต และ 3. คนที่มีความเคารพแก่มารดา ข้อ 4. คนที่มีความเคารพแก่บิดา และ 5. คนที่ถึงไตรสรณคม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่เคารพ 6. คนที่มีการรักษาศีลห้าศีลแปดอยู่เป็นนิจ ข้อ 7 คนที่ได้ทำกุศลแล้ว อุทิศแผ่ไปให้เทวดาและเปรต 8. คนที่มีความเคารพแก่อุปัชฌาย์อาจารย์เฒ่าแก่ที่มีศีลธรรม ข้อ 9 คนที่มีความอนุเคราะห์แก่บุตรภรรยาคณาญาติด้วยความเมตตากรุณา และข้อ 10 หญิงที่มีความเคารพสามี อยู่ทุกที่วาราตรีมิได้ประมาท คน10จำพวกนี้มีคุณมาก ทำความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตน และบังเกิดแก่คนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงได้มีความเคารพนมัสการแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อพระมาตลีได้ฟังท้าวโกสีตรัสดังนี้ ก็มีความเกษมสันหันษาจึงได้ออกวาจาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่กว่าเทพพยดาทั้งปวง พระองค์มีความเคารพในบุคคล10จำพวกใด ข้าพเจ้าก็มีความเคารพในบุคคลจำพวกนั้น จำเดิมแต่วันนั้นมา เทพยดาทั้งหลายก็พากันอวยชัยให้พรแก่คนทั้ง10จำพวก มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ จากเรื่องดังกล่าวจะเห็นว่า ผู้ที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ผู้ที่มีศีลมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีความนอบต่อผู้อาวุโส จะได้รับการสรรเสริญจากเหล่าเทพเทวา และเทวดาทั้งหลายก็พร้อมช่วยเหลือดูแลคุ้มครอง หากเกิดภยันอันตรายหรือตกทุกข์ได้ยาก ฉะนั้นควรหมั่นทำความดีสร้างกุศล เริ่มได้จากความกตัญญู ความเคารพนอบน้อมรักษาศีล ซึ่งต้องทำเป็นประจำจนเป็นนิสัย ตลอดจนการประพฤติตนตามอย่างบุคคล10จำพวก เพราะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเกราะป้องกันภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งปวง เพราะไม่ใช่เทวดาเท่านั้นที่รักใคร่เมตตา แม้แต่มนุษย์หรือผีสางนางไม้ ก็รักใคร่เมตตา ดูแลคุ้มครอง ให้ปราศจากภยันอันตรายอีกด้วย สำหรับเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกา เทวดาที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์ที่สุดที่เราควรรู้จัก เทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกาส่วนมาก มักจะเป็นผู้ที่กระทำบุญบนบาปหรือทำบุญด้วยความเชื่อผิดๆหรือทำบุญเพียงเล็กน้อย มีเศษกรรมจากการผิดศีลห้าติดตัวมา เช่นการฆ่าสัตว์เป็นต้น เทวดาบนชั้นสวรรค์นี้มีความหลากหลายทางเผ่าพันธุ์ หากเป็นเทวดาที่ทำบุญมาสูง ก็จะมีรูปลักษณ์คล้ายกับเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีวิมานสถิตตามเขาสิเนรุหรือเขาพระสุเมน ส่วนเทวดาชั้นต่ำที่สถิตตามป่าหิมพานต์ และบางส่วนของโลกมนุษย์ จะมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างไปตามเผ่าพันธุ์ ซึ่งด้วยความแตกต่างนี้ก็มาจากผลกรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติก่อนเกิดมาเป็นเทวดา ตัวอย่างเช่นคนธรรพ์ เป็นเทวดาที่มีความสามารถด้านดนตรีศิลปะ การฟ้อนรำ การละคร วรรณกรรม บทกวี เทวดากลุ่มนี้มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ ผู้ที่เกิดเป็นคนธรรพ์มักจะทำบุญมาน้อย หรือชอบทำบุญเจือกามคุณ ต่อมาวิทยาธร เป็นเทวดาที่มีความรู้ในศาสตร์ต่างๆ เทวดากลุ่มนี้มีรูปลักษณ์คล้ายมนุษย์ แต่งกายเหมือนฤาษี ผู้ที่เกิดเป็นวิทยาธร มักจะเป็นคนที่ทำบุญมาไม่มาก แต่มีความฝักใฝ่ในเรื่องของคาถาอาคม วิทยาธรชอบประลองความสามารถกับเหล่าเทวดาและมนุษย์ ด้วยวิทยาธรมีนิสัยรักการศึกษา หมกอยู่กับการศึกษาเมื่อตายไป หากยังพอมีบุญเหลืออยู่บ้าง จึงมักได้กลับมาเกิดเป็นวิทยาธรอีกครั้ง ต่อมากุมภัณฑ์ กุมภัณฑ์นั้นเป็นเทวดาที่มีรูปลักษณ์ เป็นมนุษย์ที่มีผมหยิกๆ ผิวดำ ท้องโต พุงโร มีอัณฑะเหมือนหม้อ ผู้ที่เกิดเป็นกุมภัณฑ์ มักจะเป็นคนที่ทำบุญไม่มาก และมีเศษบาปกรรมเก่าติดตัวมา เช่นคนที่ผิดศีลห้า โดยเฉพาะข้อฆ่าสัตว์ ทำแท้ง บังคับ หรือส่งเสริมให้คนอื่นทำแท้ง ต่อมาครุฑ ครุฑนั้นเป็นเทวดาที่มีปาก ปีก และขาเหมือนนก ส่วนที่เหลือของร่างกายจะเหมือนมนุษย์ ผู้ที่ได้เป็นครุฑ มักจะเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะ ที่ทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์ เลี้ยงสัตว์ให้เขานำไปฆ่า ต่อมาพญานาค พญานาคเป็นเทวดาที่มีรูปร่างเป็นงู บางตนมีผิวสีทอง สีเขียว สีรุ้ง และสีดำ พญานาคสามารถแปลงร่างให้เหมือนมนุษย์ได้ ผู้ที่เกิดเป็นพญานาค มักเป็นคนที่ทำบุญมาน้อย มีทิฏฐิมานะ ทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์หรือดื่มสุรา หรือเป็นผู้ที่ศรัทธาและบูชาพญานาค ต่อมาคือยักษ์ ยักษ์นั้นเป็นเทวดาที่มีรูปร่างหน้าตา กลัว ผมหยิก ตัวดำ ตาโปน โดยมีทั้งที่ตัวสูงและตัวเตี้ย ผู้ที่เป็นยักษ์ตอนเป็นมนุษย์ มักจะมีพื้นฐานโกรธง่าย ขี้หงุดหงิด ชอบดุ ทำบุญไปบ่นไป ขี้รำคาญ เจ้าคิดเจ้าแค้น หรือเคยทำบาปด้วยการฆ่าสัตว์ หรือเลี้ยงสัตว์กักขัง ต่อมาคืออากาศเทวา เป็นเทวดาที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ มีวิมานอยู่กลางอากาศ ผู้ที่ได้เป็นอากาศเทวา มักจะเป็นผู้ที่ทำบุญมากน้อย ชอบไหว้สักการะเทพพยดา ต่อมาคือรุกขเทวดา รุกขเทวดานั้นเป็นเทวดาที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ มีวิมานสถิตอยู่ในต้นไม้ ผู้ที่เกิดเป็นรุกขเทวดา มักเป็นคนที่ทำบุญตามประเพณี รักธรรมชาติ และบูชาต้นไม้ ต่อมาคือภูมิเทวดา ภูมิเทวดาเป็นเทวดาที่มีรูปลักษณ์หน้าตาเหมือนมนุษย์ มักจะอาศัยอยู่บนพื้นโลก สถิตตามจอมปลวก เนินดินใต้ดินภูเขาแม่น้ำ ซุ้มประตู ภูมิเทวาอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย ในเขตที่ตนสถิต หรือที่เรียกกันว่าพระภูมิ หรือเจ้าที่